안녕 여러분 สวัสดีค่ะบี BaLaBee ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วในคลิปที่ห่างหายไปนานมากกับช่องของเรานั่นก็คือการ reaction เย้ ซึ่งมันจะกลับมารัวๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าเดือนนี้นะคะ เดือนพฤษภาใช่ไหมเดือนที่ห้านะคะ comeback กันกระหน่ำมากนะคะ อาทิตย์ที่สองนะคะ NCTDREAM ค่ะ อาทิตย์ที่สามนะคะ บังทันค่ะ และอาทิตย์สุดท้ายนะคะ ที บาย ที ค่ะ ให้มันได้อย่างนี้นะคะ วงที่ฉันติดตามทุกวงเลย เอาเงินจากไหนก่อน ซื้อบัมยังไงก่อน <gasps> แล้วแบบคือบีก็ทำใจไม่ค่อยได้นะคะ เพราะแต่ละวงก็คือ damage แรงขึ้นแรงขึ้นทุกครั้งทุกทีเลย พูดเลยว่าเดือนนี้ต้องมีคนตุยค่ะ ดิฉันเอง โอเคก็วันนี้นะคะ เป็นเรื่องงามยามดีก็มา reaction hot sauce นะคะของ NCTDREAM นะคะ พูดเลยว่า เลี่ยงพยายามเลี่ยง แบบว่ามันมีโฆษณาขึ้นมาใน YouTube ก็คือต้องรีบปิดอะทุกคน เออ แล้วก็ตอนแรกอะกะจะทำอันที่เป็น chapter ด้วยที่มีหนึ่งสองสามแต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ทำเพราะว่าคิดว่าไม่งั้นคลิปจะยาวนานเกินไป เพราะว่าทางเราก็พูดมากอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะมาพูดให้ฟังว่าของ chapter หนึ่งอะดีมากน่ารักมากคือแบบ รอคอยวันนี้มากวันที่มาร์กจะกลับเข้ามาอยู่ใน NCTDREAM อะวันที่ NCTDREAM จะครบเจ็ดคนอะทุกคน แล้วมันก็มีวันนี้จริงๆอะไม่เสียแรงที่รอคอยอะทุกคนคือแบบ ขอบคุณพระเจ้าปลื้มปิ่มนะคะ แล้วก็มากลับมาพร้อมกับน้องจีซองนะคะ ใน chapter หนึ่งคือน่ารักมากคือแบบมีความแบบพี่มาร์คโหพี่มาร์คของน้องๆนะคะ แล้วก็อันที่สอง chapter ที่สองชอบเพลงมาก Rainbow ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ส่วน chapter ที่สาม คือท่าเต้นแล้วก็เพลงตอนแรกคิดว่าจะไม่ชอบเพลงแบบมันเป็นเพลงแนวแบบ beat หนักๆหน่อย แต่ว่ากลายเป็นว่าเอ้าชอบเฉยแบบว่าท่าเต้นก็เท่ดีนะคะ สุดปังมากบัมนี้คือ Hot Sauce นะคะ โอเค ตื่นเต้นนี่มันใส่เสื้อ Dream มาด้วยเห็นไหมทุกคน เราจะดูกันแล้วนะคะอ๋อแล้วก็ต้องขออภัยในความหน้าม้าที่ยุ่งเหยิงนะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกหลังจากคลิปตัดหน้าม้านะคะ ก็ต้องเอ่อเห็นหน้าม้าที่ยุ่งเหยิงของบีอย่างนี้ต่อไปอีกหลายคลิปนะคะจนกว่ามันจะยาว <laughs> ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้มันเซ็ตยังไง แล้วบีก็แบบเก็บหน้าม้าป้าขึ้นไปข้างบนเพราะว่ารำคาญระหว่างที่แบบไม่ได้ถ่ายคลิปอะแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบมันแบบเบนมาข้างเดียวทุกคนเห็นปะ แล้วเมื่อกี้ก็ไปหนีบมาแล้วก็หักอีกอะไรอีกก็ไม่รู้อะ ไม่ไม่รู้ว่าในกล้องมันเป็นยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครรำคาญหน้าม้าก็ ขอโทษจริงๆ <laughs> โอเค มาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ กับเพลง Hot Sauce กดแล้วนะ <laughs> ตื่นเต้นห้าดูเจ็ด
Hot sauce keep it deep
อืม ฉันเลิก ทำให้มาร์คดูยุ่งขนาดนั้น หืม หืมลูก เหลือนผมยาวคือแบบสวยไปใหญ่ โอ้ฉันเลอะ โคตรซนน่ะดูดิ แกทำไมดิ โอ้โห โอ้ยลูก โอ้โห เสียงเหลินกับจีซองคือแบบ แต่มันลงตัวมาก ลูก อืม ไฮโน้ตก็มา ไม่ชอบช็อตนี้ อือหือ <laughs> น่ารัก ไอตัวขวดนี่น่ารักมากอะทุกคนไอตัวขวดที่มันแบบออกมาตอนสุดท้าย แล้วก็ชอบนะชอบแบบ เอ็ม วี อะไรทั้งหมดก็คือ ชอบความแบบรู้สึกว่าท่าเต้นมีความสุขสน เพราะว่าแบบดูธีมรอบนี้สีสันค่อนข้างฉูดฉาดก็คือมีความสุขสนอยู่พอตัว แล้วท่าเต้นแบบ Hot Sauce เตอันเนี้ยแบบน่ารักมากคือแบบโอ้ แล้วแบบเฉินเล่อก็หล่อมากจีสองก็แบบโอ้ลูกแม่ลูกแม่โตขึ้นอีกแล้ว แล้วก็พี่มาร์คพี่มาร์คดีมากคือแบบเห็นครบเจ็ดคนแล้วแบบปลื้มปิ่มอ่ะคือไม่รู้จะพูดยังไงอ๋อแล้วก็ช็อตที่ชอบที่สุดคือเอ่อช็อตที่อยู่ในแบบ เหมือนเหมือน ที่มันมีขวดซอสเยอะๆแล้วคนก็แบบชูซอสขึ้นมาพร้อมกันน่ารักดี แล้วก็ เอ่อท่อนที่เป็นเสียงจีซองกับเสียงเหลินคือแบบ คือแบบไม่คิดว่าจะมีวันนี้คือเสียงเหลินกับจีซองคือแบบเสียงเหลินก็คือจะแบบไปโทน vocal จีซองก็คือจะเสียงทุ้มมากใช่ไหมแบบมันดีทุกคนแล้วก็แบบรู้สึกว่า เอ็ม วี เนี้ยเข้ากับแฮชานมากเพราะว่าแบบแฮชานมีความแบบซุกซนอยู่ในตัว character อะไรเงี้ยทุกคนรำคาญหน้าม้าปะ <laughs> นั่นแหละแล้วก็แบบพอมาเจอกับความแบบสีสันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบแฮชานอะมันแฮชานอะอืมแต่ว่าน่ารักนะคะโดยรวมแล้วก็แบบ ดื้อมากๆ แล้วก็ชอบจีซอง look ที่แบบ ลุคที่มีกากเพชรตรงตาเนี่ยแต่ว่ามันเห็น eye makeup ไม่ชัดเพราะว่าน้องเอาผมลงมานะคะแล้วก็คือ ไหนลูกไหนตาลูกก่อน เห็นแต่กากเพชรนะคะ ก็รวมๆแล้วคือน่ารักแล้วก็สม กับการรอคอยที่จะให้ เอ็น ซี ที Dream มีครบเจ็ดคนอีกครั้งนะคะ แล้วก็แบบพวกเขาเรียกว่าอะไรอะวาไรตี้ต่างๆก็ออกมาเยอะมากๆเลยแบบ ตามดูกันให้ทันนะคะของ เอ็น ซี ที และ เอ็น ซี ที Dream ด้วย แต่ว่ามากลับมาก็คือใดๆคือ happy ค่ะไม่ว่าอะไรจะออกไปยังไงก็คือดีหมดนะคะ แล้วก็ ทุกคนจะบอกว่าตอนเนี้ยผมบีมันเริ่ม fade แล้วใช่ปะแล้วแบบไอ้ตรงที่บีทำสีม่วงอะคือสีผมบีสีเดียวกับจีซองเลย <laughs> ไม่เกี่ยวกันแต่ว่าอยากจะพูดนะคะคือไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมอะแต่ว่าแบบ คือของจีซองมันจะเป็นแบบม่วงอ่อนๆใช่ไหมของบีก็เหมือนกันเพราะว่ามัน fade พอดีอ๋อเห็นไหมเนี่ยคือสีม่วงมันก็น้อยๆอ่ะทุกคนมันหาไม่ค่อยจะเจอ อ่ะเจอละ เนี่ย สีคล้ายๆน้องจีซองเลย ก็คือไม่มีอะไรค่ะดีใจเพราะว่าปกติเวลาบีย้อมผมอ่ะบีก็แบบเอออยากย้อมตามเมนบ้างแล้วเมนก็คือเวลาบีกัดสีผมปุ๊บเมนบีทำผมสีดำสีน้ำตาลทันทีคือ ทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันแต่รอบนี้ก็คือตรงนะคะตรงกับน้องจีซองนะคะแล้วก็ในบางทันจองกุกก็ผมสีม่วงนะคะเดี๋ยวดิฉันจะไปย้อมม่วง นั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ นอกเรื่องนะคะ ก็ดีนะ แบบชอบแล้วก็ท่าเต้นท่าเต้นก็มีความซุกซนอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือรู้สึกว่ารอบเนี้ยเออเขาเรียกว่าอะไรอะ costume costume ค่อนข้างแบบใช้ รู้สึกเหมือนเห็นเสื้อผ้าผู้หญิงหลายตัวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าแบบทางทั้งที่เป็นเพลงที่แบบเป็นแนวแบบขนาดเนี้ยแต่แบบ match mix and match ได้ดีมากนะคะ คือสุดปังมากๆจริงๆอืม ดีนะคะ คิดว่าเพลงบั้มนี้น่าจะดีทุกเพลงเลย แล้วก็ Comeback Stage ก็น่าจะออกมาดีเช่นกัน ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของ NCTDREAM นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องนี้ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อไปที่จะมา reaction นะคะ เป็น Butter ของบางทันแน่นอนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บีไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย 안녕.